สวัสดีครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับนี่นะครับ หลังจากหยุด ไปสองมือพี่น้องนะครับ ไปครับบุญเลี้ยงบ้านพี่น้องเด้อ นะครับปกติก็ได้มาส่งนั่นแหละ แต่ว่านี่ก็หยุดพักกันหยุดไป นะครับบุญเลี้ยงบ้านสองมือนะครับมื้อนี้แหละส่งงานต่ออีกนะครับ ตัวนี้นะครับ รอบนี้ขึ้นมาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กาบเชิงพี่น้องนะครับ จะเอามาสองคันนะครับ เป็น ของสุรินทร์บ่ บัวเชษน้ำคันหนึ่งสามสิบหกแรงนะครับ แล้วก็จะเป็นของนะครับยันมา สีแดงพี่น้อง <coughs> ครับ มันตัดเสาในจักหน่อยครับมันเป็นยันมานะครับไอเรากำลังไปฉีดยามันพอดี แต่สมนี้มาแต่เช้าก็เลยได้มาเนี่ยนะครับ เฮ็ดให้แต่เช้า ปุ๊ก เอามาสองครับ คุณคันหนึ่ง สามสิบหกแรงอยู่เลาะๆจ้องจอมพุ่นละ ครับ แล่นลงไปหลายโลอยู่สิ ครับนี่ก็ มาแต่เช้า ไอ้เราก็สร้างแต่ โดนนั่นแหละคันนี้นะครับ นะครับ โซนทางนี้แหละเขาเจ้ากำลังโฟมถอนมันกันหลายแต่ว่ามันก็ราคาบ่ดีปานใดดอกพี่น้อง นะครับ ของศรีสะเกษก็ มีอยู่ประมาณกลางเดือนก็มีอยู่ลูกค้าเก่าพี่น้อง สองกระบอกห้าสิบแรงนะครับ เพิ่นสั่งเพิ่นเอาสีดำแล้วนะครับ คันก่อนเพิ่นสามสิบหกแรงบ่พี่น้องนะครับ ที่นี่เพิ่นที่ขายรถ นะครับ แล้วก็เอาแนวยกมันเก่านะครับถอดถอดขายเพิ่นสิเพราะว่ารุ่นเก่ามันเป็นกระบอกเดียวของเพิ่น เพิ่นก็สินะครับสั่งเป็นสองกระบอกที่กาบเชิงคือกันเนี่ยครับ แต่เป็นประมาณกลางๆเดือนหน้านะครับเพิ่นรอรถอยู่เป็นคูโบต้าห้าสิบแรงนะครับสองกระบอกถ้าผู้ใดที่สั่งก็ นะครับช่วงนั้นก็ ผมสิขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับช่วง ประมาณกลางๆเดือนนะครับ พอส่งบนบนไปส่งขีบมันแล้วก่อนจะคันสองคันนะครับ เราก็จะได้แล่นขึ้นไป นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับประมาณพุ้นละ กลางๆเดือนนะครับ กาบเชิงน่าจะหลังวันที่สิบห้าอยู่ดอกนะครับ ที่ขึ้นไปใหญ่ พุ้นละ กาญจนบุรีนะครับไปติดขีบอ้อยน้อยเขาเจ้านะครับเพิ่นเอาไปคีบขยะ นะครับพี่น้องก็จะเบิ่งนะครับบ่หลายพี่น้องเด้อนะครับ อย่าเก็บ มองนั้นมองนี้ก็ที่เรียบร้อยแล้วที่ยกให้พี่น้องเบิ่งนำ <coughs> บ่นอดอนเบิด เป็นยันมานะครับออกมาทรงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวที่ยกให้เบิ่งนะครับกำลังนะครับติดสติ๊กเกอร์ นะครับเก็บงานเล็กๆน้อยๆเก็บเสาอีกนะกูนั่นนะ ข้างเสาอะนะ เสามันนอน สีแดงเจ้าไว้เลยนะครับ ก็เลยคันหนึ่งพี่น้องคันที่สองอายุ แถวแถวบัวเชษแถวแถวนี่แหละครับที่ช่องจอม นะครับ ตัวนี้ก็กระบอก control ใหม่เบิดทุกอย่างนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ บ่ยกขึ้นมาก่อน จึงยิงข้างนอกก็ได้ดอก ตัวนี้ใบดงใบดันนะครับใส่ได้ปกติพี่น้องนะครับตัวนี้ นะครับ สี่สิบเก้าแรงนะครับ เรียบร้อยพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นยันม่นะครับเด้อ นะครับ ยกสูงพี่น้องนะครับเด้อ ครับหลังคาเรานะครับ อยู่กาบเชิงนะครับ นะครับตัวนี้ คันที่สองนะครับอยู่เทิงรถนี่ก็ สิไปต่อนะครับอยู่โบเชตนะครับ นี่เราก็กำลังไปฉีดยานะครับ ตัวนี้ก็กระบอก control ใหม่นะครับผมใบดงใบดันใส่ได้ปกตินะครับ ก็เหลือหลายคันอยู่พี่น้องเด้อสายอีสานเฮา นะครับภาคกลางก็มีนะครับสายอีสานก็ รอบต่อไปก็สิไปติดขีดนะครับเดี๋ยวผมไล่พี่น้องเบิ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปไปคันที่สองกันต่อนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นแบบนี้นะครับเด้อ สามารถฮุบเขาได้นะครับนี่ ฮุบนี่ครับเสียบเข้ามาได้หอดหมองงอๆนะครับ คันน็อตสามตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็นะครับค้ำ กันกระแทก นะครับกระบอกนะครับไม้ นะครับ รับประกันระบบน้ำมันนะครับถ้าทีมงานเขาบ่ได้ไป นะครับทันเวลากะผมผมก็สิส่งอะไรไปให้นะครับ ผมก็ส่งอะไรอันยังไปให้นะครับนี่ อย่างมันรั่วมันซึมเบื้องต้นเขากะนะครับเบื้องจุดรั่วเอาเปลี่ยนโอลิงโอลิงอย่างก่อนถ้ามัน รุนแรงอีหลีผมก็ส่งเคมเบิดนะครับเบื้องต้นถ้ามันซึมน้ำขอน้ำหยังกะนะครับ กะขันในนะครับทีมช่างจากนิดจักหน่อยนะเพื่อมันเซาทันบ่เซาผมก็ส่งเคมเบิดนะครับ นี่ช่องทางการติดตามนะครับ นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ไปรถไปหน้าบ้านเราพุ่นเจ็บของไปซอยกัน นะครับ เอาพี่น้องเนาะจะไปพอกัน คันที่สองกันต่อเลยนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ